อีกหนึ่งสาวน้อยนะคะ สัญชาติญี่ปุ่นนะในวง Baby Monster ค่ะ asa นั่นเองมาค่ะเดี๋ยวพี่หมอออยนะคะ จะมาขอวิเคราะห์ใบหน้านะคะ ของน้องให้ฟังกัน อ่าดูจากภาพเลยนะ ก็คือน้องจะเป็นคนที่มีช่วงกว้างของใบหน้านะ ค่อนข้างกว้างเยอะอยู่นะคะ เทียบกับความยาวของใบหน้านะคะ มุมข้างเนี่ยมีจมูกที่แบบมี hump ด้วยนะ แล้วก็มีความโด่งเป็นสันดีค่ะ เป็นสาวที่มีแก้มนะคะ แล้วก็แบบมีรูปคางที่ค่อนข้างมนนะคะ ชัดอยู่นะ แล้วก็มาเทียบแล้วเนี่ยเป็นคนที่ตาเนี่ยก็คือเรียวๆนะไม่ได้โตมากชั้นตาเล็กๆนะคะ คิ้วคือโค้งไปกับรูปตานะคะพอมองมุมนี้ก็คือแบบน่าจะเป็นรูปตั้งแต่น้องเด็ก ๆ ด้วยแหละนะ รูปปากนะคะก็ค่อนข้างชัดบนล่างนะคะ มีเนื้อปากเปิดเลยเนาะแล้วก็พอยิ่งโตนะคะ เหมือนความมีแก้มก็แอบหายไปนะกรอบหน้าก็คือดูสวยอยู่นะ คือเป็นเด็กที่แบบว่าดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แล้วก็แอบมี dolly eye นิดๆด้วยค่ะ สังเกตเลยว่าเด็กๆส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นเด็กที่แบบมีแก้ม แล้วก็ยังมีขอบกรามที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ พอโตๆไปนะพอเป็นสาวหน้าก็จะยิ่งเข้ารูป